มันมีป้ายเขื่อนมูลบน
ไม่มัน
ไปได้
ไปเราจะไปนั่นแหละเราไปตอนบ่ายไงเที่ยงไง
เดี๋ยวขึ้นไปมันเจอแก่งน้ำผีเสื้อเลย
โอ้โห นี่เราเริ่มมาแค่สิบห้าโล ทำไมแม่งเหนื่อยจังวะ
นี่สิบเก้าแล้ว
เนี่ยในนาฬิกาสิบห้า
เป๋าใหญ่นะ
ใช่ครับ เฮ้ยทำไมผมนี่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเหี้ยแม่ง
ชิว
ชิว
เมื่อวานออกกำลังกายเยอะเปล่า
เดี๋ยว
ไม่นี่คือการฝึกจากการเย็ดไง
เฮ้ยพูดได้เหรอ
เดี๋ยว
มีหน้าเขาไม่พามาด้วย
เดี๋ยวมันจะใกล้แล้วนะใกล้ถึงแก่ง
ยังช้าอยู่ไง
มันใกล้ถึงแก่งแล้ว
ต้องฝึกเย็ดบ่อยๆนะครับทุกท่าน
เอวจะพิ้วใช่ไหม
หรือว่า นาฬิกามันนับในรูทหรือเปล่า
นับในรูทมั้ย
แสดงว่าเฮียหนุ่ม
ตอนนี้มันมันเป็นรูท
แสดงว่าเฮียหนุ่มแก
เฮียหนุ่มไม่ค่อยเย็ด
ตอนนี้มันย้อนรูทอยู่จริงๆ
ไม่ใช่แกพิ้ววันนี้แกแดงว่าแก
อ๋อไอ้เฮียหนุ่มเย็ดบ่อยนะวันนี้ผิว
นี่มันสิบเก้าถูกป่ะ
คือตอนนี้มันย้อนรูทอยู่จริงๆเราจะขึ้นฝั่งนู้นแต่ฝั่งนู้นไม่ไหวขี่ไม่ได้
ฝึกมาแล้วนะ
เละเหรอหรือไง
ฝึกฝึกการเก่งมาแล้ว
ทาง single track แล้วก็โอ้โหแบบหนามเหนิมต้นไม้ล้มเต็มอ่ะ
ไม่เข้าป่า
มันป่า
อย่าอย่า
ป่าล้วน
อย่าขี่ที่กันเพราะเดี๋ยวมันโดนคนหน้า
ไล่เฮียหนุ่มอะโอ้โหไล่ไม่ทัน
ยังมีคนขาดเปล่า
เราว่าเห็นสิบสอง
ให้นับก่อนถ้าเกิดว่านับแล้วไม่เจอผมจะได้รู้ว่าผมตาม
มีไก่มีไก่วิ่ง
คนที่สิบสองมาแล้วครับ
ไก่คนไก่บ้านหรือเปล่า
คนที่สิบสองมาแล้วครับคนที่สิบสอง
ไม่ออก
ทำไมแบบเยอะไง
ไม่ออกไม่ออก
โอ้มีกิ่งไม้ต้อง
ใครมีเชือกไหม
มันอยู่ด้านข้างพี่
ทำไม
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้
พี่ความลง พี่ความลง พี่นอนลง พี่นอนลงนอนนอนเชือกลง
นอนลง
พี่อะนอน
ตัว
ชายนอน
พี่อะนอน เออ
หาให้เจอดูแล้ว
สี่ข้าง
เก้าแต่ว่าในรูแค่สิบเอ็ด
เอาเชือกไว้
เชือกไปทำไม
มันติดข้างๆด้วยติด ต้องผมรอดิ เอาโดรนบินดูดิ
เออเต้โดนบินไปดู ข้างใน
เราไม่ถึงไหนล้อไปถึงก็นะครับ
เดี๋ยวรถสวิตด่วน
กลางป่าเลยครับไม่รู้ยังไงต่อเลย
เออเรารถสวิต
พี่ชายพี่ชายล้มเลยนะครับตอนนี้ล้อแบบเลย
ไป
ไปนี่มาเลยครับพี่ชายอะไรเลย กลางป่า
ไล่หลุดด้วยหามหลุด
ไปรุดเลยอ่ะ บูดมากเลย
กลับแล้วดิพี่กลับทางเก่าแล้วพี่นะจะเปลี่ยนใจอ่ะ
ไป
กลับก่อนเลยกลับไม่ได้
กลับใจอยู่ตรงไหนนะ
คืออะไรท้ายนี่แวะเติมเลย
เติมแอลกอฮอล์แล้ว
เอาน้ำออกก่อน ไปเลยไปเลย
ถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน
เออ
ไปไม่ได้เฮียแม่งแทงตูดไปสองที
โอ้โดนเหมือนกัน
ช่วงหลังชอบย่องมา มาแล้วก็มา แต่มันจ้าตัวเรา เต๋ยโดนไข่ ดีไม่จก ความมันน่ะ
ใครความวะพี่
ไม่ใช่แบบเฮียมาเผลอๆกำลังก้มหลบอะไรเงี้ยแล้วจิ้มมาโดนไข่
ความอะไร
ไปดิ
อ๋อ
มันจะจกไง
สะดุ้งเลย
ไปดิใครเอามั่งดิ
เหนื่อยกันเนี่ย
ฮะ
เอามั่งดิ มันจะถึงแล้ว
โอเค
อันนี้คือทางตรงอย่างเดียวใช่ไหม
ตรงอย่างเดียวพี่
โอเคต้องให้พี่ชายนำต้องให้ต้องให้ต้องให้พี่ศรีนำแป๊บหนึ่ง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 พี่แป๊บหนึ่งขอทิปขอขอ
นู่นไง
ฮะ
พี่ไม่พี่ไม่
เหนื่อยไหม
พี่ไม่ค่อยเย็ด
ไม่ใช่นอนไม่หลับเหมือนกันเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ค่อยเย็ดไม่ได้เย็ดเลย
เกือบ
กังวลเอ๊ะจานแซกมายังวะ
เกือบทุกวันนะเกือบทุกวันเลย
เออ
วันนี้ก็เกือบพรุ่งนี้ก็เกือบ
จานแซฟไม่ต้องห่วงแก
จานแซกอะไรนะฉายาอะไรนะ
เขาเป็นอ่านักท่องเที่ยวเกาหลีเขามา กับพวกเรานะครับแซกงกฮี
อ๋อแซงโกคี
ชื่ออะไรนะครับ
เออ
แซกงกฮี
แซกโฮพี
เขามาสำรวจอะไรนะฮะวันนี้
พอดี
แนวเขตแนวเขต
มาดูฮี
ได้เห็นฮีหรือยังครับ
โอ้ยฮีเขาเยอะ
โอ้โหไปแล้วตอนนี้เราให้พี่ชายเป็นคนนำทางนะครับ
ไปพี่
ชายชาติทหารครับผ่านมาแล้วหลายประเทศนะครับ
แยกมีอะไรค่อยว่า
จะมีอะไรครับ ไปพี่ยศ ไปดิ เดี๋ยวเร็วกันไปไกลแล้วกันไปให้เย่ตูดแล้วเร็วเร็ว โอ้โหไปแล้วครับ โอ้โหไม้ลอยครับ ใครรั่วใครรั่ว พี่ชายเบรกพี่ยศเบรก เบรกเบรก ใครเป็นไรครับใครเป็นไร ชิบหายเลย แจ็คแจ็คยางรั่ว กลับก่อนกลับก่อน ไปไปดูสลามดิ
อะไรนะ
ชิบหายแล้ว เอาเอามันรั่วจริงเหรอ
รั่วจริงรั่วจริงครับ
เมื่อเมื่อเช้าว่ามันแบนนะเมื่อเช้าอ่ะ
ในทริปเรา
ล้อจานแซงเป็น tubeless เหรอ
ไม่ไม่ไม่อุปกรณ์อุดอยู่นะครับ
พี่ตะวันมีตัวอื่นไหม
นี่กลางป่าเลยนะครับ
ตายอย่างนี้ตาย
กลางป่า
ทุกคนอย่างนั้นอ่ะ
ตาย
ใครมีขันสอนไหมเนี่ยถือมาไหม
ตายอะไรก็ไม่ถือมา
อันนี้อันนี้เป็น tubeless ป่ะ
ธรรมดา
มียางในเหรอ
ธรรมดา
ยางอะไรก็ได้พี่ตอนนี้น่าจะหนามเมื่อกี้แหละดงหนามเมื่อกี้
จริงเหรอ
ไม่มีไม่มีลองงัดงัดจุกออกมา
อย่าอย่างงัดอย่างงัดอย่างงัดเด็ดขาดไม่งัดพัง
ไม่งั้นขันสอน
มามีขันสอนไหม
ลุยลุยป่าตรงนี้นะ
ลบลบพี่ลบ
ขันสอนอ๋อมันมันมันหลุดข้างใน
มันมันจมเข้าไปอยู่ข้างใน
อย่าจานอย่าไม่ต้อง
ขันสอนเออ
นี่
เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิด
ไอ้นี่ได้ไหม
มันต้องเตรียมไม่เตรียมไม่ได้หรอก
งัดออกมา
ต้องน้ำ
แล้วอีกยิ่งยิ่งงัดยิ่งเข้า
ขันสอนคืออะไรขันสอน
พี่ตะวันขี้แตกแล้ว
พี่แซคเดี๋ยวครีมแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีครีมใช่ไหม
ถ่ายทอดสดแล้วครับไปถ่ายทอดสดใบไม้ใบไม้
ทิชชู่เปียกมีหน้าเปล่า
แสดงว่ายำเมื่อวานแน่เลยว่ะขี้กันบ่อยเหลือเกิน
ยำหวาน
ค่อยๆดึงมาค่อยๆจานเมื่อกี้ยังมันยังไม่ไม่ไม่นั่นมากใช่ไหมจานโอเคพอ
เอาครีมจับไว้
งัดยันไว้ยันไว้
ไม่ต้องจับมันได้
นี่นี่ดีกว่าสลามมะละกุมอันนี้จะอัดน้ำยาใช่ไหม
มีมีหนามอยู่
ไหลมันไหล
ดูเทสดูยัง
มันไหล
ไหน
เฮียครีม
ไอ้ตรง
เข้าแล้วนี่ออกแล้วเนี่ย
ที่ไปขี่กอไม้
เดี๋ยวมันจะ
ขวางทาง
จะได้เอาออก
ที่เราลุยลงมา
อ่าที่อาจารย์จอดอ่ะนะ
ที่ไม้เสียบป่ะ
ใช่น่าจะเป็นตรงจุด
น่าจะเป็นตรงนั้นน่าจะเป็นตรงนั้น
เนี่ยใช่
ว่าระยะเวลาได้
ค่อยๆใส่ใส่
ไงอ่ะบีบไม่ออก
แป๊บนึง
มันหนูตัน
มันเฮ้ยมันปิดรูไว้สัตว์เอ้ยตาย
ฝาฝาปิดข้างในไว้
คุณไม่ได้ใช้
อ๋อนี่
ไม่เฮ้ยมันเสียแล้วเหรอ
เออนี่มันของเก่าไม่ใช่เหรอ
ดูไปอ๋อมัน
อ๋อมันนี่
ใช้แล้วมันเสียแล้วหรือเปล่า
ไม่เสียไม่เสีย
มันมัน
ตะวัน
มันหนืดมันหนืด
ปากมัน
ตะวันมันชอบมันชอบไอ้นั่นดิมันชอบไอ้ผสมไหม
อ๋อ
มันชอบผสม
มันต้องเขย่ากันป่ะ
เหรอ
มันชอบผสมยังไงพี่ยังไงพี่ทำให้ดูนี่
พลังที่เก่งว่ะทีนี้พร้อม
ไม่ออกหัว
หัวหัว
มีอะไรแทงหัวไหม
พี่เอาครีมมานะ
เออแย่
ของผมไม่ไหน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้ว
ไอ้ไอ้เหี้ย
มันเป็นฝ้าเลย
ไม่ไม่ได้เป็นฝ้าแม่ยังไม่แกะเลย
อ๋อของใหม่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 
เจาะเจาะ
ของใหม่เปิดซิง
เฮียบีบยังไงก็ไม่ไป
นี่ไง
ไม่ไม่มีหนามที่ล้อเนาะ
ขันเลยเอาออกเลยจาน
มีไหมหนาม
เออเอาหนามออกก่อนไหมหรือว่าไม่ต้อง
แต่ที่จริงนี่ไม่ต้องเจาะนะเขาไว้ปิดนะที่จริงเนี่ยมันไว้ปิดนะเนี่ย
ไม่ทันละ
เออ
เออว่ะเขาไว้ปิดเต้ โอ้โห จานเอาน้ำลาย นั่นไว้
น้ำลายจานแม่งเหนียวพอกันเนี่ย
เอาไปไม้ปิดแทนนะ อ่าได้แล้ว
ปริมาณเท่าไหร่ครับ
ถ่ายขั้นตอนสลัม
น่าจะหมดเลย
ต้องฉีดแค่ไหน
ฉีดแม่งให้
ไม่หมดไม่หมดหรอกไม่ต้องเอาหมดหรอก
แค่มันไป
ปกติมันใช้ได้หลายครั้ง
นี่จะไม่มีนี่ให้ให้ ใช้น้ำว่าวนะ
เออกำลังพูดอยู่เหมือนกันเลย
น้ำว่าวมันจะนี่เหมือนกัน
เอาทุกคนช่วยกัน
พอแล้ว
เราต้องรีบเลยนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแข็งตัวไว
แต่พี่ออยน่าจะไม่มีแล้วว่ะ
ลม
มันมันไม่เสียหรอกทำไมมันทรงมัน ไม่
นี่เหรอ
วะ
พอแล้วพอแล้ว
เอาดิเอาดิสอนเข้ามา
จับไอ้นี่เอานี่ใส่คืนพี่เอา
ไม่ก็ให้หมุนก่อน
นี่ไงหนามเหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ยพี่หนุ่ม นี่ผมกิ่งกิ่งนั้นอ่ะสะบัดมาเนี่ย
สะบัดมา เฮียกัวแกบอกให้ก้มไงผมเลยก้ม
ไอ้พี่ตะวันเอากระเป๋าไปไหม
เล็บเหี่ยวป่ะ
เอามา
ไม่แกเอากระเป๋าไปไหม
เอาไป
เอาใครมีที่เติมลมทั้งนั้น
เอาผม
พี่โอ๊ตมี
ที่เติมลมที่ตะวัน
เฮ้ยมีชาวบ้านเดินมาแล้วเนี่ย
ยังไงกระเป๋าพี่ตะวันเนี่ย
เออก็ไปหาของป่า
เออ
เนี่ย
นั่นน่ะเอากระเป๋าพี่ตะวันมากันเติมลม
ที่เติมลม
ปิดเลย
ได้แล้วใช่ไหม
ไปตรงไหน
ครับ
ลามาละกุม
โอ้ให้ได้เลยไม่ได้ไปต่อ ตรงนั้นแน่ๆหนาม
ตรงนั้นแหละ
ตรงนั้น
แล้วหลุดผมหลุดออกขวาไงผมก็เลยบอกให้บอกบอกไปซ้ายกันตรงนั้นหนามมันยาว
เออแต่ถ้าใครไปตามลายที่เขาขี่กันก็อาจจะไม่มีไง
จุกขาดหรือยังวะ ยังไม่ขาดนะจุก
จะหลบออกขวาไป
แต่ไม่ได้บทมา
ไม่ได้บทไม่ได้บทเดียว
เข้าบ้าง
ก็เห็น
ก็หมุนล้ออย่าง
เข้าอยู่
ลมไม่มีไง
มันแหละไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เออ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมันต้องหมุนล้อเคลียร์ป่ะ
ต้องหมุนล้อให้มันกระจาย
ให้มันกระจายป่ะ
ต้องหมุน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องเติมลมให้เข้า
จุกมันขาดหรือยังวะเฮียเหมือน
จุกไม่ขาดจุกไม่ขาด
เลย ยังไม่ขาดเลย
เฮ้ยโอ้ตกใจ
ไม่ได้ขี่
อะไรวะ
เหมือนจุกขาดไง
ไม่ไม่ขาดแต่ว่าลมมันไม่มีมันก็เลยก็เลยไม่ดัน
กระแทก
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว
อย่าบอกนะว่ามีหนามอยู่ ยังไม่เอาออก
งานเข้าเลยรถอะไรจะมาเอาได้
อ่ะ เข้ามาอีกเข้ามาอีก
ไปได้พี่
มันจะขึ้นแล้วมันจะมันจะถึงอันนี้แล้ว
นี่ขี่ได้จนจบรู้ด้วยแหละถ้าเข้าอ่ะ
จุดกลับใจใช่ไหมครับ
เข้าไหม
จุดกลับใจ
ถ้าขี่ไม่ได้จริงให้จาน
ยังไง
เนี่ยสลามนี่ผม ลอยยางในมา
เฮ้ยติดติดติด
ติดจริง
ติดอะไรเนี่ย ติดตรงพี่
ถ้ามันเข้านะ
ติดเสื้อเกราะ
เข้าแล้ว
เอาละ
เออ
เฮ้ยน่าจะขายนะถ้าขายนี่มีราคาเลยนะ
เข้าอยู่
แกจะได้ เอส เอส แล้วเนี่ยแกจะได้
เอ
เอส สารวัตรแล้ว
อ แข็งแล้ว
ยังยัง
ยังไม่แข็งเหรอเร็วๆใกล้แล้วใกล้จะแข็งแล้ว
หนีจากเรื่องนี้กันเลย
ช่วยกันจับช่วยกันจับ
เท่าไหร่อาจารย์เอาเท่าไหร่
ยี่สิบสามเลยก็ได้
การหมุนหมุนล้อ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตามปกติ
เดี๋ยวออกให้หมุนครับเดี๋ยวให้มันนี่ก่อนเพราะว่าสลามยังไม่แข็ง
มันร้อนนะมันก็วิ่งเกียร์ไปอีก
เดี๋ยวเราวิ่งไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรมันมันนั่งเลยไม่ต้องหมุนหรอก
เดี๋ยวมันวิ่งแล้วมันกระจาย
ใช่
เดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวมันก็จะตามรู
ผมเริ่มปวดขี้แล้วว่ะ
วันไปขี้มาแล้วครับ
เอาเดี๋ยวเอานี่ใช้ไป
บอกแล้วกาแฟ
ดูไว้
รีสอร์ทขี้ไว้ยังอ่ะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่มันลดเลยสิบแปดคืน
โอ้ยผมนั่งยองแล้วผมพุ่งเลยนะ
เฮ้ย
พูดเลยนะ
มันอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ลดเลยเนี่ย
ทำแบบแบบทหารเนี่ย
ได้ไหม
รอดว่ะเฮ้ย
ได้ยินเสียงลมเสียงลม
รอดรอด
จุกขาดไง
จุกขาดคอ
จุกขาดแล้ว จุกขาดอย่างนี้จุกขาดผมบอกแล้วมันจุกขาด
ขี่บทมันนิดเดียวเองนะ
ขยับจานบทไปเลยจานขี่บทไปเลย
แสดงมันขาดแต่
ขี่บทอย่างเดียวครับ
ก็ขี่แล้ว
ขี่บทอย่างเดียว ขี่บทไปเลยไม่เป็นไรเราขี่ได้
ขี่แล้วก็สูบไปเรื่อย
เออจานพก
แต่ว่ามีอะไรนั่นไหมแบบเนี้ยล็อกไว้เลย
เอาอาจารย์เอาขวดน้ำออกจากเป๋าจะได้เบา
มีอะไรอุดตรงหัวจุ๊บไหมหมากฝรั่ง
มีไหม
ขอ
ๆขึ้นไปบนให้คนไปส่ง
มีน้ำไหมน้ำหมดยังเหลาออกมาเหลา
มีมีไอ้นั่นไหมไอ้เทปเทปอะ
ไม่ใช่จุ๊บมันขาดตั้งแต่ตอนแรกๆมาแล้วไม่ใช่โดนหนามหรอก
ไม่ใช่อาจารย์อะขี่ยางขี่ยางอ่อน ใช่ไหม
เออก็ที่
ที่ผมลองที่ผมจะลองดูอะ
บอกว่ายางมันอ่อนอยู่ไง
อาจารย์ขี่ยางอ่อนว่านะ
แล้วก็มากระแทกมัน
ไม่
มันบิดมันก็บิดไปบิดมาไงก็ก็ตะกี้บอกว่ายางอ่อนอยู่ไง
ใช่
มันมันมันจะโดนนี่ป่ะ
โชคดีเนี่ยพี่
ไอ้ตรงขอบเนี่ยเนี่ยขอบเนี่ย
ใช่ก็
มันจะเกี่ยวกันไหม
เล่นอยู่
อย่าไปครับอย่าไปใส่ผิดยางมันจะโดน
ยางมันอ่อน
ฮะเต้มันจะเกี่ยวไหมมันโดนเวลากระแทกแล้วโดนขอบเนี่ย
ก็มีส่วน
หมากฝรั่งเอ้ยเอานี่นะดินน้ำมันไหมพี่
เออมามา
พี่ต้องถอดออกจากนู่นอะจากของผมอะที่อุดไอ้นั่นอะ
เฮ้ยมันก็เหวี่ยงอาจารย์ไม่ได้มันก็เหวี่ยงเหวี่ยงออกอยู่ดีไหม
เออเดี๋ยวมันก็ไอ้สแลมก็ไปอุดไอ้รอยจุกขาด
ใช่
เออ
เออ
เอา
เติมอีกก็ได้นะ
ถ้างั้น
สลามอะทำไม
กลับล้อ
เติมเดียวขี่ไปก่อนเติมแม่งให้หมดนั่นแหละสลามอะจะได้
สลามมัน
จาน
วิ่งทาง
แล้วดินน้ำมันอยู่ไหน
เอาออกไหมเอาออกเหรอ
น้ำมันอยู่
ตรงไหน
ผมอุดหายไฟอยู่พี่ต้องแกะออก
เออเครื่องระวังเออเนี่ยไอ้เตียนหมุนเลยหมุนเลยปิดเครื่องเลยใช่ไหม
เอาดู
มันไม่โดนตรงไอ้นี่ดิ
น่าจะได้
เอาตรงแช่ไว้ตรงจุ๊บ
ลองดู
มันต้องต้องต้องวางนอนให้ด้านจุ๊บลงลง
เอาเอาสลามอีกไหม
เติมให้หมดเลยจะได้รอด
แต่ความด้านจุ๊บลงแล้ว
พอไหม
ความด้านจุ๊บลงแล้ว
ไม่เอาอีกไหมสลามเอาอีกไหม
ไม่ไม่ฝั่งฝั่งเมื่อกี้ฝั่งเมื่อกี้ถูกแล้ว
ความด้านจุ๊บลงแล้ว
ขวาฝั่งขวา
หมุนให้ให้มันไป
ไอ้สลามมันอุดอ๋อ
อ๋ออุดตรงจุก
อ่าจานละหมาดดิ
ดูดิ
ละหมาด
สลาม
เนี่ย
สลามมาละกุม
ใส่นิดเดียวใส่มาครึ่งงาน
เติมอีกไหมเติมอีกดีกว่า
ใส่ให้หมดไปเลย
มาใส่หมดเลยไปเอามา
เพราะว่ามันเรารู้แล้ว
เอามา
มันยังแข็งอยู่ไหม
ลอง test ดูก่อนไหมล่ะเหลือเอาไปใช้ที่อื่นมันก็ไม่ไม่ได้ยัดให้หมดเลย
อาจารย์
อาจารย์มาเอาเอามาอาจารย์มาถอดเลย
เหลืออาจารย์ไม่แข็งแล้ว
หรือมันได้อยู่อาจารย์
ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่
ก่อนไหมล่ะ
วิ่งก่อนก็ได้อีกรอบนึง
ก่อน ไปไปไปได้อาจารย์อยากแบกนะแบกแบกให้หมด
เฮ้ยลมลมพอไหมลมอ่ะ
ไปด้วยนี่
ได้ครับได้ครับ
เอาพกไว้ดีกว่า
พกไว้เลย
หนักมากเลยกระเป๋าพี่
กระเป๋า
ขนาด
ถ่ายได้
อาจารย์อันเนี้ยเนี่ยใครจะพบเอา
อ่อนอ่อนอ่อนไม่รอแล้วนะอ่อนแล้ว
ลงแล้วลงสุดแล้ว
โอเคเรียบร้อยไปหาร่มเลยไป
ดูไงข้างหลัง
ไปไป
ไป
ไปที่ร่ม
หรือเหรอ
ได้ต้องถอดถอดเติมให้หมดเลยพี่เติม
ไม่ถอดอะไร
อ่อนเปล่า
ถอดอะไร
เติมสลามให้หมดเลย
จะถอดอะไร
เขาไปลุกไง
อ่าเหี้ยตื่นเต้นจัดแม่ง heart rate ขึ้น
มีใครมีไอ้ป่าย
มันจะป่ายางได้ไงมันจุกขาดไม่งั้นมันก็อยู่แล้วเนี่ยมียางในอ่ะต้องพกยางในอ่ะต้องพกยางในอ่ะ
ก็เมื่อเช้าก็บอกแล้วมันยัง
เนี่ยพี่พี่พี่อ๋อยพี่อ๋อยถ้าพาแฟนพี่มานี่ได้คอนเทนต์เลยนะเนี่ยว่าวิวอะ
เอายัง
แก๊งอะไรนะแก๊งวิบากอะชื่อว่าดีว่ะไอ้จุ๊กนี่ถ้าติดกับมันมาไม่ได้เรื่องนะของใครเนี่ย
ผมซื้อมา
ไม่จริง ๆอ่ะปล่อยความความมันลงด้านที่รั่ว
ก็ก็เติมก่อนไงพี่เติมให้หมด
อ่าความมันลงด้านที่รั่วแล้วก็ปล่อยให้มันฟี่ออกมา เดี๋ยวสักพักมันจะแห้ง
มาพุ่งใส่
ถ้างั้นต้องเติมให้แข็งกว่านี้
ไม่มันได้นี่หว่าตะตะวันแกะเอาไอ้ดินน้ำมันมาด้วยไอ้แกะคือเอาดินน้ำมันมา
หนามหนามเย็บเดียว
รถผมอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวจะได้อุดไอ้นี่ฝังไว้ให้มันงอๆไว้ไง
จะมากันน้ำเอามาช่วยชีวิตจุ๊บ
ไม่ไม่ใช่อะไร จานแกเติมลมอ่อนเพราะแกเล่นไม่ค่อยเก่ง